โย่เฮ้ยระเบิดระเบิดมัน <chuckles>
เอามามามา
เข้าแถวเข้าแถว
เฮ้ย มายืน มายืน มา
เออ
เออ
ยืนกูขอร้อง
เข้าแถว
เรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน
มึงอะ สองคนน่ะ หรือว่า หรือว่ามึงอยากให้กูจกมีดแทงซะมึงวะ เฟิร์น
แถวเรียงหน้ากระดานแถวเรียงหน้ากระดาน
บอกจักรอบแล้ว กูบอกมึงจักรอบแล้ว กูบอกมึงจักรอบแล้วฮะ
เนี่ย
มึงอย่าสนิทกูบอกมึงจักรอบแล้วนะ
เนี่ย
ฮะ ว้าย คาย หนัง
เรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน
ยืนอยู่ซื่อ
หน้ากระดาน
แป๊บนึงนะ หัวหน้าแป๊บนึงครับ แป๊บนึง มันบัก หันหน้าไป
จะไม่ให้เกียรติกันก็ไม่เป็นไรนะไม่คุยด้วย
ไป เริ่มครับหัวหน้า
มาจะพูดเลยนะ
โอเค
<laughs>
แหน่มึงหัวพอหัวเอาอย่างเฮ้ย มึงเอายังไงหัวหัวหน้าไอ้สัตว์เร็วๆที่พูด
เอาไว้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 อ่ะ <clears throat> <laughs>
โอ้ย
<chuckles>
รูปมันอย่าเฮ้ย เอาอย่าเฮ้ย กูว่าต้องเอาแล้วว่ะ ต้องเอาแล้วว่ะ
เอาเอาเลยเอาเลย
จังหวะนี้
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะปกติแล้วอ่ะ
เดี๋ยวครับ
<unintelligible>
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
สีชมพูอะไรเนี่ย
ขอยกมือขึ้น ท่านท่านประธานครับ
เฮ้ยเฮ้ย ปืนเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
ท่านประธานครับแป๊บนึงครับขอ ขอค้าน ขอค้าน
ครับว่า
เอ่อ ท่านประธานไม่เป็นกลางครับ
<chuckles>
ยืนให้ตรงกลางครับ
ยก
ไม่ ไม่เป็นกลาง
มันยกมือตัวเพอ
ตัวบีตัวบี
ไม่เป็นกลางเลย
ตัวเพอ
ตัวบี
ตัวบี
โอเคยืน
เออ
ขอโทษนะครับ ท่านประธาน ให้เป็นกลาง ให้เป็นกลาง
ครับ
เยี่ยม เยี่ยม
ครับ
เยี่ยมครับ
ไอ้กุยสานไอ้สัตว์
เอาเร็ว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  รอนานแล้ว พูดดิ
มาอ่ะปกติเรื่องในวันนี้เรา
แล้วสนุกครับผมเห็นม้าหมุนเนี่ยม้าหมุนม้าหมุ
โอ๊ย เอา
<chuckles>
นครับ <chuckles>
เอาลอง
ยาว
ลองลองหัวหน้าจัดการมันหน่อยสั่งสอนหน่อยสองคนเนี่ยมันไม่อยู่ไม่นิ่งเลย
ได้ครับพี่ <chuckles> สัตว์เอ้ย สัตว์
เอามามาพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันเราจะเข้าเรื่อง
อยู่นี่ ได้ครับ ได้ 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 ตามนั้นครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มา
แป๊บนึงนะ โอเค
<laughs>
เข้าเรื่องครับ เข้าเรื่อง
มาณวันนี้นะเราเอ่อวันพิเศษหน่อยเรามีสมาชิกรวมผมก็ประมาณห้าคนเนาะปกติเราเล่นประมาณสามถึงสี่คนแต่วันนี้เรามาห้าคน
โอเค โอเค
ซึ่งอยากให้แบบว่ามีใครจะเสนอไหมแบบ